ผมชื่อไทม์ และนี่คือชีวิตม.ปลายของผม เพื่อนของผมก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ แต่อย่าไปสนใจมันเลย เพราะผมมีคนที่รู้ใจอยู่แล้ว ไม่ใช่แน่ๆ
ตัวเองรอใครอะ
ไปไหน
แล้วมันใช่ที่รอไหมเนี่ยตรงเนี้ยสนามบาสเนี่ยไม่แล้วหิวข้าวแล้ว
ครับ ดูเหมือนจะดีนะ แต่ทางบ้านผมนี่สิ เขาไม่ค่อย happy กับเรื่องนี้เท่าไหร่
ดูข่าวที่เนี่ย เด็กสมัยนี้ มันมีแฟนกันไวไว14 15มันพากันเข้าโรงแรมแล้ว รู้ไปถึงไหนก็อายก็ไปถึงนั่นเลย ไทม์แกก็อย่าไปหมกมุ่นเรื่องพวกนี้นะลูก
โอ้ยไม่เคยคิดอยู่แล้วแม่
ถุงยางก็เหมือนกัน อย่าเพิ่งไปหัดพกมัน ยังไม่ถึงวัยของเรา ตั้งใจเรียนให้จบก่อน ค่อยมีแฟนอะมีเมื่อไหร่ก็ได้นะ
มีถุงยางปะ ไปซื้อ
น้องหาอะไรอยู่คะ
เอา เอา
หาอะไรอยู่หรือเปล่าบอกพี่ได้นะคะเดี๋ยวพี่ช่วยหาให้ น้องคะ น้องจะเอาอะไร
เอา
น้องจะเอาอะไรอะคะ น้อง จะเอาอะไรอะน้องคะ น้องคะน้อง
พากันเข้าโรงแรมแล้ว
น้องคะน้องคะน้องจะเอาอะไร
ซื้อถุงยางครับ
นี่จ้ะ
ปลาวาฬคือชื่อของเรา ชีวิตมหาลัยของเราก็เหมือนคนทั่วๆไป กิจกรรมบ้าง เรียนบ้าง ไม่มีอะไรพิเศษ เฮ้ยแก
ไม่ได้เจอกันนานสวยขึ้นนะมึงอ่ะ
แหม มึงก็พูดว่าไป
เดี๋ยวนี้ลงรูปคู่กับผู้ชายนะ
หล่อมากเลยอ่ะแฟนเหรอแก
เฮ้ย ก็ดูดูกันอยู่
แหมตอบเป็นดาราเชียวนะ
แอบมีความลับกับเพื่อนเหรอ
เฮ้ย ไม่เอาพวกแก เปลี่ยนเรื่องคุย เรื่องเรียนเป็นไงบ้างอะ
ก็เรียนก็ไม่ยากเท่าไหร่หูแต่งานแกหูเยอะชิบหายเลยอ่ะ
เยอะมากอะมึง
อย่าบอกนะว่าพี่คนนั้นอ่ะ
เฮ้ย แกไปแล้วนะ บ๊ายบาย
อ้าว
บ๊ายบาย
อ้าวไปแล้วเหรอ
เฮ้ย แกเซลฟี่กัน ครับ เฮ้ย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เฮ้
วันนี้วันเกิดใครนะ เจ้าของวันเกิดพาไปเลี้ยงด้วยละกัน
อยากไปไหนอะ
พี่เวล ผู้ชายแสนดีที่เข้ามาในชีวิตฉัน เขาแตกต่างจากผู้ชายคนอื่นๆ พี่เขาเป็นคนดีและรักฉันมาก แต่เขาก็เข้ามาพร้อมกับคำขอบางอย่าง คำขอที่ฉันเองก็ไม่กล้าปฏิเสธ
ปลาวาฬ จำได้ไหม วันเกิดพี่อะจะให้อะไร
แล้วมีถุงปะล่ะ
ไม่ใส่ได้ปะ
ไม่ได้ เราเคยคุยกันแล้วนี่
ครั้งเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ก็คือไม่ได้
กั้งแคมป์มาแล้วนะลูก กั้งยังไม่เสร็จอีกเหรอลูก
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ แม่ไปนะครับ
โอ้ช้าตลอด
ยังไม่ชินอีกเหรอ
เร็ว เรียนที่ไหนเนี่ย
ไป ตึกเขียวเร็วๆสายแล้ว
สายง่ะ
กั้ง ลูกชายที่เกิดจากความผิดพลาดของฉัน แต่ฉันก็รักเลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดี เพราะเขาไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง และเขาเองก็ทำให้ฉันภาคภูมิใจเช่นกัน
ฮัลโหล
กั้งลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน
แม่เหรอครับ
จ้ะ
ขอโทษนะครับ
จ้ะ
แม่สวัสดีครับ
เปลี่ยนชุดแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับ
วันนี้แม่รับโทรศัพท์แคมป์ด้วย
ครับแคมบอกแล้วคือแม่ผมมัน
ลูกกับแคมป์เป็นอะไรกัน เป็นมากกว่าเพื่อนใช่ไหม แม่ถามทำไมไม่ตอบ ทำไมทำกับแม่แบบนี้ รู้ไหมว่าลูกเป็นแบบนี้แม่จะเสียใจแค่ไหน เรียนจบไปสังคมจะยอมรับเหรอ กั้ง กั้ง ตกลงลูกกับแคมป์เป็นอะไรกัน
เป็นแฟนครับ
มีความรักกับแม่ไม่ว่าหรอก แต่โตแล้วต้องรู้จักป้องกันตัวเองนะลูก เก็บไว้ด้วยขวัญถุง <laughs> เออวันนี้ชวนแคมป์มากินข้าวด้วยดิ
ครับ
เออแล้วก็แล้วแคมป์ชอบกินอะไรอ่ะ
ข้าวผัดไข่ครับแม่
ข้าวผัดไข่โอเคทำไม่เป็น